ผีเสื้อแสนสวย สวัสดีครับน้องๆ วันนี้พี่มะตูมกับพี่ส้มโอ มาเที่ยวชมสวนดอกไม้ เห็นผีเสื้อแสนสวยหลากหลายสีสัน มีทั้งตัวเล็ก ตัวใหญ่ บินร่าเริงแจ่มใสอยู่ในสวนดอกไม้ แล้วน้องๆรู้ไหมว่า ผีเสื้อมีการเจริญเติบโต และมีประโยชน์กับเราอย่างไร ถ้าน้องๆพร้อมแล้วไปดูกันเลยนะครับ น้องๆครับ ผีเสื้อเป็นแมลงชนิดหนึ่ง ซึ่งจะมีปีกสีสันสวยงามมาก ตามธรรมชาติ ผีเสื้อจะชอบแสงอาทิตย์ และอากาศที่เย็นสบาย เราจึงจะมักเห็นผีเสื้อบินว่อนวนเวียนตามดอกไม้ ดูร่าเริงแจ่มใส สนุกสนาน ไม่รู้จักเหน็ดเหนื่อย น้องๆครับ การที่ผีเสื้อบินคละเคล้าเกสรดอกไม้ต่างๆ ก็เพราะผีเสื้อต้องการน้ำหวานจากเกสรดอกไม้เป็นอาหาร เมื่อผีเสื้อจะดูดน้ำหวานจากดอกไม้ดอกใด ผีเสื้อก็จะบินไปมา แล้วใช้ขาเกาะเกี่ยวกับดอกไม้ ทำให้เกสรดอกไม้ติดขาไปด้วย เมื่อผีเสื้อบินย้ายที่ไปเรื่อยๆ โดยบินไปเกาะดอกนั้นบ้าง ดอกนี้บ้าง จะทำให้ผีเสื้อได้ช่วยดอกไม้ในการผสมพันธุ์ ซึ่งจะเป็นไปตามธรรมชาติ ผีเสื้อจึงมีประโยชน์มากนะครับ น้องๆครับ ผีเสื้อมีวงจรชีวิตที่น่าสนใจมาก คือในแต่ละช่วงชีวิตจะมีการเปลี่ยนแปลงรูปร่างไม่เหมือนเดิม โดยเราจะแบ่งเป็นขั้นตอน การเจริญเติบโตของผีเสื้อออกเป็นสี่ระยะคือ หนึ่ง ระยะไข่ น้องๆครับ ไข่ของผีเสื้อแต่ละชนิดจะมีขนาด รูปร่าง สีสัน ลวดลาย แตกต่างกัน และมีขนาดเล็กมาก โดยไข่ผีเสื้อจะเกาะติดแน่นอยู่กับใบไม้ มีลักษณะติดเรียงกันเป็นจำนวนมาก เป็นแผ่นๆ คล้ายๆในภาพที่น้องๆเห็นนี้นะครับ สอง ระยะหนอน น้องๆครับ เมื่อตัวหนอนผีเสื้อออกจากไข่ ตอนเล็กๆ หนอนจะกินเปลือกไข่ตัวเอง เมื่อโตขึ้น หนอนจะกินใบพืช ตัวหนอนทั่วไป มักจะไปหากินตัวเดียว และหนอนผีเสื้อจะมีการลอกคราบ เพื่อให้มีขนาดตัวโตขึ้น สี่ครั้งถึงห้าครั้งนะครับ สาม ระยะดักแด้ น้องๆครับ เมื่อตัวหนอนโตเต็มที่จะลอกคราบเพื่อเข้าดักแด้ ซึ่งในระยะนี้หนอนจะไม่สามารถเคลื่อนไหวได้ อยู่แต่ในเปลือกดักแด้ แต่ก็ยังคงมีการพัฒนาเกิดขึ้นตลอดเวลา เป็นระยะที่มีการสะสมอาหารไว้กินเต็มที่ ตัวหนอนของผีเสื้อแต่ละชนิดจะเลือกที่เข้าดักแด้ในระยะเวลาที่ต่างกันไปนะครับ สี่ ระยะเจริญวัย น้องๆครับ ระยะเจริญวัยก็คือ ระยะที่ผีเสื้อเติบโตเต็มที่ ออกจากดักแด้มาแล้ว มีสีสันหลากหลาย สวยงาม แตกต่างกันไปนะครับ น้องๆครับ ผีเสื้อเป็นแมลงที่มีอายุสั้นมาก ผีเสื้อบางชนิดมีอายุอยู่ได้แค่ สองถึงสาม วัน บางชนิดมีชีวิตอยู่ได้ หนึ่งถึงสอง สัปดาห์เท่านั้น ดังนั้นน้องๆจึงไม่ควรทำร้ายผีเสื้อ หรือจับผีเสื้อมาเล่น เพราะว่าผีเสื้อมีร่างกายที่เปราะบางมาก ถ้าน้องๆจับมาดู หรือจับมาเล่น อาจจะทำให้ขาและปีกของผีเสื้อฉีกขาด ลำตัวแตกหัก ซึ่งจะทำให้ผีเสื้อเสียชีวิตได้เร็วกว่าปกตินะครับ